สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ที่เข้ามานะครับ รับฟังแล้วก็รับชม นะครับ เลขเด็ดนะครับแอดต่อ ในขณะนี้นะครับอ่ะ วันนี้ก็จะมีสองแนวทางสองข้อมูลนะครับก็ข้อมูลแรกนะจะเป็นเด่น บนนะครับที่หนึ่งร้อยสิบหรือคู่โต๊ดนั่นเองนะครับนะสถิตินะครับสอง สี่ หก แปด สิบ สิบรอบด้วยกันนะครับ ส่วนข้อมูลที่สองจะเป็นสิบบนนะครับเทียบชนกันสองสูตรนะครับได้ ตัวเดียวนะครับสิบบนตัวเดียวนะครับชนกันแล้วได้ตัวเดียวนะ เอามาเป็นแนวทางให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ อ่ะก่อนที่เราจะมาดูในฝั่งของ สิบบนตัวเดียว นะครับเรามาดูกันที่สิบบนเทียบชนกัน สองสูตร นะครับได้ตัวเดียวนะครับนะ เอามาให้ทุกทุกท่านนะครับพิจารณานะครับ เป็นแนวทางนะครับ อ่ะมาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับวิดีโอนี้นะครับเป็นเพียงสื่อกลางนะฮะแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเท่านั้น ตัวเลขที่ได้นะครับเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังจากสถิติผลออกรางวัลนะฮะเท่านั้นนะครับนะก็โปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับฟังและก็รับชมด้วยตัวของท่านเอง ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะช่องสุด ช่องเลขเด็ดแอดต่อนะฮะ สำหรับคุณพี่ป้านาอาผมก็ฝากช่องผมนะฮะคุณพ่อคุณแม่นะ ช่องเลขเด็ดแอดต่อด้วยก็แล้วกันนะครับนะฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะฮะคนที่ติดตามอยู่แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่สิบบนเทียบชนนะฮะได้ตัวเดียว นะครับ มาดูงวดแรกฮะชนอยู่ที่ศูนย์นะครับอ่ะ นี่ครับ ชนอยู่ที่ศูนย์ตัวเดียวนะครับ ผลได้สองศูนย์เก้าครับนี่ครับ นี่ เป็นงวดแรก นะครับ มาดูรอบที่สองนะครับ ชนอยู่ที่เจ็ดนะครับสมาชิกนะชนอยู่ที่เจ็ด ผลได้เจ็ดเจ็ดเก้าครับหลักสิบบนเป็นเลขเจ็ด นะครับชนอยู่ที่เจ็ดตัวเดียวนะครับ เป็นงวดที่สอง ถัดมาครับชนกันอยู่ที่ศูนย์นะครับ หลักสิบบนชนอยู่ที่ศูนย์นะ ผลที่ได้ครับเจ็ดศูนย์ศูนย์ หลักสิบบนเป็นหลักสิบ ที่เลขศูนย์นะครับ งวดที่สี่ครับ ชนอยู่ที่เจ็ดนะครับอ่ะ เอฟ ซี ลอง แคปหน้าจอนะครับแล้วก็เอาไปเทียบชนกันดูนะครับนะ เอาไปเทียบชนกันดูนะครับจะได้ตัวเลขตัวนี้เลย นะครับ ถัดมาครับชนอยู่ที่เก้านะครับชนอยู่ที่เก้า หลักสิบบนเป็นเลขเก้านะครับเป็นงวดที่ห้านะครับนะ สูตรนี้ก็จะเดินยาวๆนะครับนะ จะใช้เวลาหน่อยนะครับทุกท่านเรามาดูสถิติกันก่อนนะแล้วก็ค่อยไปดูสูตรการคำนวณนะครับ แต่มาชนอยู่ที่หกครับผลได้ห้าหกสามหลักสิบบนเป็นเลขหกครับ นี่ครับตัวชนมีเลขหกนะ ถัดมาครับ ชนอยู่ที่แปดนะครับหลักสิบบนผลรางวัลได้หกแปดเจ็ดนะครับหลักสิบบนเป็นเลขแปดนะ อ่ะเดินกันยาวๆนะครับ นะครับถัดมาครับชนอยู่ที่สองผลได้สองสองเจ็ดนะครับหลักสิบบนเป็นเลขสองตัวชนก็ได้เลขสองนะครับ อ่ะเน้นที่ตัวเดียวนะครับสมาชิกนะ หลักสิบบนนะครับนะชนอยู่ที่ตัวเดียวเลขสองเลย อ่ะคนทุนน้อยก็ต้องดูคลิปนี้นะครับถึงจะได้เข้าใจกันนะครับ ถัดมาครับ ชนอยู่ที่แปดห้าผลรางวัลได้สามแปดแปดหลักสิบบนเป็นเลขแปดนะครับนะหลักสิบบนเป็นเลขแปด นี่ครับอ่ะสมาชิกนะ ถัดมาครับหลักสิบบนงวดที่ผ่านมานะครับชนอยู่ที่เลขศูนย์ผลได้สามศูนย์เก้าหลักสิบบนเป็นเลขศูนย์นะครับนะ นี่ครับอ่ะตัวเดียวครับเน้นๆเลยหลักสิบบน นะชอบค่อยนำไป พิจารณา นะครับนะ นะครับหลักสิบบนของเรานะครับ นี่ครับนะสมาชิกนะ ให้ท่านพิจารณากันดูเป็นแนวทางนะครับ อ่ะ ทีนี้เราไปดูนะครับ เราไปดู วิธีคิดวิธีคำนวณครับ นี่ครับหลักสิบบนนะครับนะ แอดได้ทำเครื่องหมายไว้ให้นะครับหนึ่งขีดก็คือบวกหนึ่งครั้งนะฮะสองขีดก็สองครั้งสามขีดก็สามครั้งสี่ขีดก็สี่ครั้ง แอดบวกเป็นตัวเลขไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะสูตรที่หนึ่งมีเก้ากับศูนย์สูตรสองมีหก เก้า หนึ่ง สาม นะชนอยู่ที่เก้านะครับนะ นะครับทั้งสองสูตรนี่ นะครับชนอยู่ที่เก้านะครับนะชนเก้านะครับสมาชิกนะ นะครับชนที่เก้านะครับดังนั้นนะครับ เราไปดูนะฮะ ที่หน้าแรกนะชนเก้านะครับนะกลับไปที่หน้าแรกนะครับสูตรหนึ่งนะครับ เราได้เก้ากับศูนย์นะ สูตรหนึ่งได้เก้ากับศูนย์ นะครับสูตรสองได้ที่ หก เก้า หนึ่ง สามนะครับหก เก้า หนึ่ง สามสูตรที่สองนี้ได้หก เก้า หนึ่ง สาม หก เก้า หนึ่ง สามนะครับ อ่ะ ทั้งสองสูตรนะครับมีตัวชนกันอยู่ที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับ ชนอยู่ที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับ เก้าจะมาไหมนะครับชนเก้านะครับ หาหลักหน่วยมาใส่เอานะครับสมาชิกนะ ในวันที่หนึ่งนะฮะหก หก แปดนะครับนะก็ จะได้เป็นข้อมูลนะครับหลักสิบบนนะฮะเน้นๆนะครับ อ่ะทีนี้นะครับเราไปดูในส่วนของนะครับ คู่โต๊ดบนนะฮะหรือว่าเด่นร้อยสิบนั่นเองนะฮะขาดแต่หลักหน่วยนะครับนะ อ่ะมาดูนะครับสมาชิกนะมาดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอสวงกลมให้นะฮะ เด่นนะครับร้อยสิบนะครับสมาชิกนะร้อย สิบนะครับทุกท่านให้พิจารณาดูกัน อ่ะงวดแรกฮะสูตรหนึ่งได้สองกับศูนย์ผลได้สองศูนย์เก้าครับ อันนี้สูตร A นะครับเป็นหลักร้อยนะครับ สูตร B เป็นหลักสิบนะครับนะอันนี้วงนะครับไม่ไฮไลท์นะครับสมาชิก ถัดมาครับคำนวณได้เจ็ดฮะสูตร A สูตร B ได้เจ็ดผลได้เจ็ด เจ็ด เก้าครับสูตร A เป็นเลขเจ็ด สูตร B ก็เป็นเลขเจ็ดนะครับอ่ะเป็นงวดที่สอง นะครับ งวดที่สามครับสูตร A ได้เจ็ดสูตร B ได้ศูนย์ครับผลได้เจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์ สูตร A ครับหลักร้อยนะครับ สูตร B หลักสิบนะครับนะได้หลักหน่วยด้วยนะฮะแถมนะครับ ถัดมาครับสูตร A ได้สามสูตร B ได้เจ็ดครับผลได้สาม เจ็ด เจ็ดอันนี้มาครบนะฮะมาครบสามตัวบนเลยนะครับแต่นะครับแต่นะ ของเราเน้นที่หลักสิบกับหลักหน่วยเอ่อเน้นเน้นที่หลักร้อยและหลักสิบนะครับส่วนหลักหน่วยก็แถมนะครับ ถัดมาคำนวณได้แปดกับเก้าครับผมได้แปด เก้า สี่สูตร A นะครับหลักร้อยเป็นเลขแปด หลักสิบเป็นเลขเก้า นะครับเป็นงวดที่สองนะครับ ถัดมาครับ ถัดมา สูตร A ได้หกสูตร B ได้ สูตร A ได้ห้าสูตร B ได้หกผลได้ห้า หก สาม อ่าสูตร A ไปที่หลักร้อยครับสูตร B ไปที่หลักสิบ อ่ะเป็นงวด ที่ หกนะครับนะ เอาเดินกันยาวๆนะครับนะจะหยุดหรือเปล่า เดี๋ยวดูกันนะครับ ถัดมาฮะสูตร A ได้หกสูตร B ได้แปดผมได้หก แปด เจ็ดครับ หก แปด เจ็ดนะ สูตร A เลขหกสูตร B เลขแปดฮะร้อยสิบนะครับ ถัดมาครับสูตร A ได้สองสูตร B ได้สองครับผลได้สอง สอง เจ็ดนะฮะก็ สูตร A หลักร้อยครับสูตร B หลักสิบนะแทนกันนะครับ อ่ะ ถัดมาครับ สูตร A ได้สามสูตร B ได้แปดครับผลได้สาม แปด แปดอันนี้ก็มาครบสามตัวนะครับแต่เราไม่เน้นไปที่สามตัวนะ เราเน้นที่คู่โต๊ดนะครับสมาชิกนะเน้นที่คู่โต๊ด นะครับอ่ะถัดมานะครับ สูตร A ได้สามสูตร B ได้ศูนย์ครับผลได้สาม ศูนย์ เก้าสูตร A ฮะแทนหลักร้อย สูตร B แทนหลักสิบนะครับอ่ะสาม ศูนย์ เก้าครับ เป็นคู่โต๊ดนะครับนะสมาชิก พิจารณากันนะครับก่อนนำข้อมูลไปใช้นะครับ อ่ะ ไปดูสูตรวิธีคิดวิธีการคำนวณครับบวกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนะ อันนี้เป็นสูตร A นะครับสูตร A เราคำนวณแล้วได้ห้านะครับ สูตร A แล้วคำนวณได้ห้าฮะสูตร B สองสูตรนะครับเอามาชนกันนะครับ เอามาชนกันนะครับเอามาชนกันนะครับมันก็จะได้เลขเด่นตัวเดียวหนึ่งร้อยสิบนะครับนะสมาชิก ก็นะครับจะได้นะครับ เก้าเป็นตัวชนนะครับดังนั้นอ่ะกลับไปที่ หน้าแรกนะครับนะสมาชิกนะ ดังนั้นนะครับ สูตร A นะฮะเราได้ห้านะครับสูตร B เราได้เก้านะครับ จะเป็นคู่โต๊ดครับห้า เก้านะครับนะจะเป็นคู่โต๊ดได้ห้า เก้าครับ ขาดอีกหนึ่งตัวฮะ เอฟ ซี หาตัวเลขมาใส่เอานะครับนะลองดูซิว่า ห้า เก้าจะคู่กับอะไรดีนะครับนะให้เป็นแนวทาง นะฮะขนมไทยเพื่อการเรียนรู้เท่านั้นนะครับนะสำหรับในคลิปนี้ โชคดีครับ